สวัสดีครับ ปัญหากรีซล่าสุดนะครับเริ่มสอเขาที่จะคลี่คลายลงไปได้นะครับหลังจากที่เจ้าหนี้นะครับอนุมัติเงินกู้ก้อนใหม่พร้อมกับเงื่อนไขที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะยากทีเดียวนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องจับตาดูต่อครับว่ากรีซจะสามารถทำตามเงื่อนไขได้หรือเปล่า อย่างไรก็ตามนะครับยูโรเนี่ยปรับตัวร่วงลงนะครับเนื่องจากนักลงทุนเนี่ยมองเห็นว่ายูโรแบกกรีซนะครับเท่ากับแบกหนี้ก้อนใหญ่เพิ่มลงไปอีกต่ำกว่า หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ เมื่อเช้านี้นะครับเทรดกัน หนึ่งจุดศูนย์เก้า ยูสลาปรับตัวแข็งค่าขึ้นต่อนะครับ เก้าสิบหก มายืน เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด เช้านี้นะครับทองคำโดนแรงเทขายลงมา ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านที่ได้ขายเมื่อวานนะครับวันนี้สามารถหาจุดตัดทำกำไรได้นะครับและสลับหน้าเป็นฝั่งซื้อที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครับวันนี้ลุ้นปรับตัว rebound ขึ้นไปต่อเล่นในกรอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ